ทำไมเขาไม่พาไปเรียนที่ครูเงาะอ่ะตรงนี้เอง ไปจ้างเขากับตรงนั้นมาตรงนี้เข้าใจปะ
นะ
เพราะเขาเรียนกับครูเงาะไงเข้าใจไหม
อืม
คนนี้ก็มาจากโรงเรียนครูเงาะใช่ไหม
ไม่รู้
แล้วไงครูเงาะอยู่ตรงนี้
เขามีสถานที่ของตัวเองเปล่า เขาก็ใช้สถานที่ตัวเอง เขารู้ว่าจะมีแฟนคลับมาเขาพยายามก็โยกตรงนั้นเปล่า ทำอะไรวะ
ถ้าตรงนั้นนะแฟนคลับมันก็เข้าไม่ได้ไง อัน
มันต้องวิ่งสิ ตอนนี้นะ เวลา ปากกาลืมเอามา จะให้เซ็นซะหน่อย อยากเซ็นไง
ไม่อย่างนี้โชว์ได้เปล่า ทำเองไม่ได้บอกอะไรเลย
โอ้ยวิ่งได้ด้วยไหนเนี่ย ชุดฝั่งนู้นสิ
สวยจะสวย ลูกแกเลยเปลี่ยนสีก่อน
ไม่ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวอะไร แล้วชมเองว่าเดี๋ยววันนี้ไปนอนด้วยกัน จะกลับแล้วไม่รู้เลยนะ
ไม่ได้อะไรเลยก็จะเทแล้ว ได้แล้วเต็มแล้วเนี่ย เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
เดินชนกัน
อยากได้อะไรเลย
ร้อนไม่ต้องไปต้อง
มันเดินไปด้วยกัน การอะไรหายมาลูก เอ้ย พี่จอยเลยวันนี้ จอยกระเป๋าวางไว้ก่อนค่ะได้ไหมไม่ไหวละ
เอาวางเอาวางบนรถได้ค่ะรถอะมีน้ำค่ะ จริงชนแก้มนะ ก่อนไม่ได้เหรอ ไอ้นี่ มันจะมีถุงกระเป๋า วางอยู่ที่พื้นนะเป็นแบบการแอร์อยู่แล้ว แล้วก็บนโต๊ะอ่ะมันจะมีไส้กรอกเส้น
ข้อกระดูกกันใหญ่มากอะพี่จอย
ชนสิ ชนกันแล้วรับ
เมมองตาย
หล่อละค่ะหล่อลูก
ติดกระจก
ไม่เห็น
มิวยืนผิดที่มากเลยครับ มิวยืนผิดที่มากวันนี้ไม่รักมิวแล้ว
ไม่เป็นกระจกเป็นกระจก เป็นกระจกให้กัน
กลับบ้านแล้ว
ครูหลง
กลับบ้านแล้ว
คุณร้องเมื่อคืนนะร้องไห้ ป่านนี้ส่วนป้ากำลังเดินสายกิน ให้โรงแรม สรุปพรุ่งนี้เราก็ต้องไปก่อนคอมใช่ไหม
ที่ร้องไม่จบ
ร้องไม่จบเลยร้อยอ่ะจะทุ่มแกไม่มันถุงอะไรแก
ไม่เป็นไร
ได้
นี่ค่ะ เอามาเป็นติ่ง
เต็มเลย
เต็มจอติ่งแต่ว่าข้างในเนี่ยมีเส้นของน้อง
ของการ์ด
ของน้องทีวีมันตรงของน้อง
คู่นั้นนี่มันท่าแบ๊วจังวะ กัปตันจะแปลงร่างแล้วเนี่ย กัปตันจะแปลงร่างแล้ว
กัปตันมันทำอะไรอยู่
แปลงร่าง
มันต้องทำตามที่ดู
ตายแล้วลูกไม่โกงอาจารย์ ดูซิงดูซิงกันดิว
นี่กับนี่กับนี่
ดูซิงกับนิวดิ ดูซิงกับพี่ท็อปกันมันจะได้
มันต้องแปลงร่างใช่ไหม
มันจะแปลง
ปล่อยพลังปล่อยพลัง
ปล่อยพลังปล่อยพลัง
พักให้แล้วกัน
กัปตันแกล้งกัปตันแกล้งกัปตันแกล้ง
กับแกล้งแน่เลย กับแกล้งพี่
เปิ้ลให้เปิ้ลไม่รู้เปิ้ลถือสองอันไว้ก่อนสามอันแล้วเนี่ยเออถือไว้ก่อน
รับเลย
ที่ไปสอนเทเว่นการแต่ว่าวันนี้ ไปซื้อ
ดีนะสอนวิทยาอะไรจะได้ลงจบแล้ว รอดปะ
แต่ไม่แค่ไหว
กลับมาคืนโขน
ตั้งวงสวยมาก
กับอะไรก็ดูดี
กับกำลังเล่นโขนอยู่
ใช่มันเคยเล่นโขน
เนียนอะ
กับกำลังเล่นโขน
สวย
เกลียด
ขาสวย กับขาสวย ขาจริงนี่มันแห้งไป
กระจกนี่มัน
แล้วทำไม
รู้สึกดี
อ๋อเลียนแบบกันกระจก
นิวกับซิงห้ามา
เลียนแบบฝั่งตรงข้ามไง ให้ทำตรงข้ามกัน
ทำไมต้องมาเลียนแบบ
ขายกันดีกว่ามั้งเนี่ย
จับไม่แกล้งพี่
ระวังระวัง ไม่ได้เห็นแต่ขา หน้าเราอะ
ตรงไหนก็
เอาละ
โดนแล้วโดนแล้วแกล้งน้องอย่างเงี้ยเอาละเอาละ